อาจจะเห็นบ่คือกันนะคะ แต่ว่าแอดมินเห็นเอ่องวดที่แล้ว แม่เพิ่นสิให้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เลขหกหาอยู่ตรงนี้นะคะ หกขาโคโลอยู่ตรงนี้นะคะก็ออกหาหกนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีแล้วค่ะหกขาก็รู้สึกว่าลบไปแล้วนะคะ เหลืออยู่ก็จางๆนะคะ แต่ว่างวดนี้ ตามสายตาแอดมินเห็นบ่แมนบ่แมนเลขสองตัวนะคะ เป็นเลขสามตัวพ่อแม่พี่น้องก็มาซอยกันเบิ่งซอยกันจ้องว่าเลขสามตัวที่แอดมินเห็นน่ะอยู่หม่องใดอยู่ตรงใดนะคะก็แม่เทวีนี่ก็รู้สึกว่า เป็นแม่ผู้เก่านะคะที่มาให้แอดมินเพิ่นก็มา ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละค่ะเพิ่นก็มาย่างเล่นอยู่เดินบ้านตั้งเมื่อคืนนี่นะคะแอดมินก็ เอาแม่เพิ่นมา ไว้ก่อนเพราะว่ากลางคืนส่องบ่ได้นะคะแอดมินเป็นคนสายตาบ่ค่อยดีปานใดแล้วก็ ถ่ายกลางคืนนี่จะเลี่ยงแสงนะคะแล้วก็ส่วนมากแอดมินขอโชคขอลาภกับแม่เทวีนี่สิบ่ค่อยทาแป้งนะคะเวลาทาแป้งสิบ่ค่อยเห็นสิสิ สีไทยเห็นโดดๆเลยนะคะคันแม่เพิ่นสิให้ก็คือให้เห็นนะคะ เอ่อบางคนอาจสิว่าคือใส่ถุงมือข้างเดียวข้างหนึ่งคือบ่ใส่บางครั้งใส่ถุงมือแล้วมันไปบ่สามารถไปแตะกล้องได้นะคะ แอดมินตั้งกล้องไว้ก็ใส่ข้างหนึ่งแล้วข้างหนึ่งก็สิวิจัยให้พี่น้องเบิ่งก็ซอยกันเบิ่งซอยกันส่องไปนำกันเลยค่ะ งวดที่แล้วแม่เพิ่นมาให้อยู่ตรงนี้นะคะ คือเลขหกห้าก็อยู่ตรงนี้ แต่งวดนี้ลบไปแล้วนะคะ เลขหกห้าก็มีอยู่แค่ลางๆนะคะเนี่ย หกห้าอยู่ตรงนี้เพราะล่างๆผู้ใดเห็นคลิป เอ่อสี่มือที่ผ่านมาก็เลขออกอะสีหูอยู่นะคะ ว่าเลขหกหายังอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ลบแล้วนะคะ ค่ะสรุปแล้วเลขหกหากับล่างๆแล้วนะคะแต่ว่างวดนี้แอดมินเห็นแม่เพิ่นมาแอดมินก็เลยไป ไปเบิ้งนะคะก็รู้สึกว่า เป็นเลขสามตัวพี่น้องสามตัวอยู่หมองใด เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ้งนำกันเลยค่ะเดี๋ยวนะคะ ใส่ถุงมืออีกครั้งหนึ่งก่อน ค่ะ สิเห็นคือกันบ่เนาะ นะคะ งวดที่แล้วนะอยู่อยู่เอ่อใกล้ๆแขนแม่เทวีนะคะแต่งวดนี้บ่แมนค่ะ งวดนี้อยู่ข้าง อยู่ข้างแม่แล้วเลยนะคะ อยู่ใต้ข้าง นะคะ เพิ่นก็เฮ็ดปากมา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 ว่าออกออกออกแต่ว่าเสียงเพิ่นบ่ออกนะคะงวดที่แล้วนี่เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะ ออกออกออกแต่ว่าเสียงเพิ่นบ่บ่ออกมานะคะ นะคะเดี๋ยวแอดมินจะเห็นนะคะ ว่าเป็นเลขตัวใดเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว แม่ลูกมาขอโชคขอลาภแม่ ให้โชคลาภลูกหลานให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านเพิ่นเห็นนะแม่นะ ว่าเป็นเลขตัวใด เห็นนะคะ นะคะ พี่น้องเห็นคือกันบ่คะ อยู่ใต้ข้างแม่เทวีตามสายตาแอดมินเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นตามสายตาแอดมินเห็นบ่รู้ว่า เอฟ ซี ทางบ้านสิเห็นคือนนทิยาบ่คะ นนทิยาเห็นเลขหนึ่งสามนะคะ หนึ่งสามอยู่อยู่ใต้ข้างแม่เพิ่นนะคะแม่เทวีที่มาให้โชคนะคะ นะคะเป็นเลขหนึ่งสามแต่ว่าถ้าบ่ถ้าบ่จับข้างแม่แล้วไว้ก็จะบ่เห็นนะคะ นะคะเดี๋ยวซูมไกลๆเลยค่ะ นะคะ เป็นเลขหนึ่งสามนะคะ สี่บ่ได้นะคะถ้าถ้าจับ ข้างแม่แล้วขึ้นนึงสิเห็นเลขนะคะ หนึ่งสาม แล้วก็ตามลงมาตามลงมาจากเลขสามถ้าเบิ่งจังสี่ ตามลงมาจากเลขสามจะเป็นเลขเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ตามสายตาแอดมินเห็นนี่เป็นเลข หนึ่งสามเจ็ดนะคะ นะคะเดี๋ยวมีผู้ใดเห็นคือแอดมินเห็นบ่คะหรือว่าเห็นมากก็นั่นก็ซอยคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ เพราะว่า มีแต่คนเว้าถึงแม่แล้วนะคะแล้วก็มาให้โชคต่องวดเลย บ่รู้ว่า จะเป็นบนหรือเป็นล่างเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ แต่ว่าตามสายตาแอดมินเห็นเป็นเลขหนึ่งสาม หนึ่งสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ นะคะมีผู้ใดเห็นคือแอดมินเห็นบ่คะ เอาแม่ ลูกเฮ็ดหยังผิดพลั้งไปก็ขอโทษขออภัยด้วยแม่เด้อลูก เอ่อส่องเลขให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านเนาะแม่แม่แม่มาให้โชคให้ลาภลูกหลานก็ขอให้ บุญกุศลผลบุญ ขอให้เปิดหูเปิดตาให้ลูกมันจะใช่ตัวที่มันจะออกเด้อแม่เด้อในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่นี่นะคะ ตัวใดก็ขอให้ออกตัวนั้นเนาะแม่เนาะตามจะเป็นเลขหนึ่งสามเจ็ดนะคะ นะคะ ตั้งกล้องไว้แล้วแต่ว่า น้องอันบ่มาซอยดอกน้องอันเขาย่านนะคะเขาย่านแม่เทวีแต่ว่าแอดมินก็ ซองคนเดียวนะคะแอดมินเห็นเป็นเลขหนึ่งสามเจ็ดนะคะ นะคะ นี่ผู้ใดเห็นคือกันบ่คะเนี่ยเลขหนึ่งสามอยู่ข้างบนเลขเจ็ดอยู่ตรงกลางนี่นะคะ นะคะเป็นเลขหนึ่งสามเจ็ด แต่ว่าเลขหกหาอยู่พี่นะพี่น้องลกหกหางวดที่ผ่านมาเห็นหกหาตัวเดียวโคโลก็ออกหาหกลางนะคะตอนนี้เลขหกหาก็ลบไปแล้วนะคะแต่ว่างวดนี้แอดมินเห็นตามเบ้าตามเนื้อผ้าตามสายตาเห็นนะคะแอดมินเห็นเป็นหนึ่ง มีเลขหนึ่งมีเลขสามแล้วก็มีเลขเจ็ด เดี๋ยวแอดมินสิซ่องให้เบิ้งนะคะเด้อเดี๋ยวสิเอาก้านธูปซี่ให้เบิ้ง แม่เพิ่นก็บ่อยากให้จับมือไว้นะคะนะคะ เลขหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ เลขสามก็คืออยู่ตรงนี้เลขเจ็ดก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ นะคะเดี๋ยวแม่แม่ให้ลูกส่องนะคะ อ่า หนึ่งอยู่ตรงนี้ สามก็คือถัดมาเลขเจ็ดก็คืออยู่ตรงนี้นะคะนะคะสิมีผู้ใดเห็นคือแอดมินเห็นบ่ ซูมใกล้ๆแล้วนะคะนะคะ เป็นเลขหนึ่งสามเจ็ดนะคะตามเบ้าตามเนื้อผ้าตามสายตาแอดมินเห็นนะคะ ก็ซอยกันคอมเมนต์นะคะถ้าผู้ใดเห็นมากก็นั่นก็ ซอยกันคอมเมนต์เดี๋ยวแอดมินสิส่องให้เห็นหม่องอื่นนะคะที่อื่นว่ามีตัวเลขบ่ นะคะอยู่ข้างๆนี่ก็ ข้างๆนี่ก็รู้สึกว่า สามเจ็ดหรือห้าเจ็ดเนาะพี่น้อง ทางนี้มันเป็น เป็นล่างๆค่ะเป็นบ่ชัดว่าเป็นเลขตัวใดแท้ เดี๋ยวเบื้องขางนี่นะคะเบื้องขางนี่แม่เพิ่นสิให้เห็นบ่น้อขางนี่ นะคะ ขางนี่ แม่เทวีมาให้โชคนะคะ ให้โชคต่องวดเลยนะคะเลขหวยเพิ่งออกไปได้วันสองวันค่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวขอโชคขอลาภลูก แม่มาให้โชคให้ลาภให้ลูกหลานเบิ่งเด้อค่ะเด้อให้เห็นตัวที่จะออกนะคะ ทั้งนี้ ทั้งนี้ มีผู้ใดเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยค่ะซอยกันคอมเมนต์ซอยกันแบ่งปันกันนะคะ นะคะ ก็ แม่คนเดียวกันนะคะที่มาให้ หกหากับแม่เทวี ผู้นี้แหละค่ะที่ให้หกหางวดที่แล้วนะคะหกหาเห็นอยู่ช่วงนี้แหละค่ะแต่ว่าลบแล้วนะคะตอนนี้ลบแล้ว ก็ออกหาหกลางนะคะพี่น้องแต่ว่างวดนี้มาเห็นนะเพิ่งขางนี่เด้อ ขางนี่ถ้าเบื้องตามสายตาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ถ้าเบื้องผ่านกล้อง ผ่านกล่องนะคะ ผู้ใดเห็นก็อย่าลืมแบ่งปันอย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อเห็นตัวใด ก็คอมเมนต์มาแบ่งกันนะคะแต่ว่าแอดมินเห็นจังไดแอดมินก็ว่าจังสั่นล่ะค่ะ บอกตามเนื้อผ้าตามตาเห็นนะคะ สรุปแล้วทางนี้ก็บ่เห็นเลขเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็บ่เห็นเลข หรือว่าเลขอีหยัง นะคะ นะคะก็แม่ แม่เทวี ผู้เก่านะคะที่ให้หกหากับผู้นี้แหละค่ะงวดนี้ก็มาให้ต่องวดด้วยนะคะ สรุปเลยนะว่าในคลิปนี้ ในงวดนี้ แม่เทวีมาให้ต่องวดแอดมินเห็นว่าตามเนื้อผ้าตามตาเห็นนะคะ แอดมินเห็นเลขสามตัวนะคะนะคะหนึ่งสามเจ็ดนะคะ สรุปเลยในคลิปนี้ งวดวันที่สองพฤษภาสองห้าหกสี่แม่เทวีให้ต่องวดก็คือเลข หนึ่งสามเจ็ดเวลาซื้อพ่อแม่พี่น้องก็ซื้อตัดหน้าตัดหลังนะคะเด้อ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ